หมึกช็อตค่ะพี่เพื่อนๆ ไปแล้วกินสดๆ แล้ว กินสดๆ เลยเนี่ย <laughs> กินหน้าเลย อร่อยมากเลย <laughs> กินยังไง เป็นไง อร่อยไหม
แซ่บ อร่อยมากเลย
อร่อยไหม อร่อยไหม กินหน้าอร่อยมากเลย กุ้งหมึกช็อต ครั้งแรกในชีวิต ต้องกินกับทิชชู่ อยาก
เคยกิน
แซ่บบอ แซ่บบอ
นะ
อร่อยแท้ๆ แซ่บคัก แซ่บคัก กินเสร็จเรียบร้อยครับ